วันนี้พาทุกท่านมาร้านกาแฟนะครับ เป็นบ้านอากงอาม่า อยู่ใจกลางย่านคลองสานนะครับ เป็นบ้านเรือนไทย บ้านหยา หน้าตาสุดคลาสสิกที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 7 นะครับ เป็น บ้านหลังนี้มีอายุประมาณ 90 ปี เป็นบ้านเก่าแก่ย่านคลองสานที่ทุกวันนี้ยังมีผู้อาศัยอยู่ตามปกติ ทางเจ้าของได้เล่าให้ฟังว่าแต่เดิมเป็นบ้านเก่าแก่ทางตระกูลภายหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วม ทางบ้านได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนพื้นบ้านใหม่และเห็นว่าทำเลนี้ดี ติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย จึงทดลองเปิดเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆชั้นล่างของตัวบ้าน บรรยากาศภายในร้านสงบร่มรื่นเต็มไปด้วยบรรยากาศสุดคลาสสิกแบบจีนๆ ด้วยศาลเจ้ากวนอู ส่วนบ้านหลังนี้มีระเบียงยื่นออกไปได้รับลมแม่น้ำเจ้าพระยา รูปแบบการก่อสร้างแบบโบราณของบ้านเรือนไทยจึงทำให้ที่เต็มด้วยมนต์เสน่ห์ของความคลาสสิกแบบที่ไม่มีใครเหมือน ด้วยบรรยากาศสบายๆบวกกับความคลาสสิกแบบจีนๆจึงไม่แปลกใจที่คาเฟ่แห่งนี้จะเน้นเสิร์ฟอาหารว่างและเครื่องดื่มแบบคลาสสิกที่ชวนให้นึกถึง วิถีชีวิตของผู้คนสมัยก่อนหรือชวนให้นึกถึง ความทรงจำสมัยเด็กๆของใครหลายๆคนนะครับ เมนูที่แนะนำก็มีน้ำเก๊กฮวยสูตรอาม่า มาจิบให้เข้าบรรยากาศ นะครับ แก้วนี้ให้กลิ่นหอมของใบแท้มีรสชาติอ่อนๆดื่มและเพิ่มความสดชื่นผ่อนคลายได้ดีระหว่างวัน ก็หลายๆเมนูน่าสนใจนะครับเฉาก๊วยโบราณสูตรอาม่า ก็เป็นเฉาก๊วยรุ่นเก่าๆที่เราคุ้นเคยดี ครับ ของว่างก็มีหลายอย่างนะครับ ของไทยแล้วก็ของฝรั่ง ก็ใครมีโอกาสก็อยากเชิญชวนให้ไปเยี่ยมเยียนนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้อากาศลมเย็นมากครับ ขอ confirm ว่าลมเย็นมากน่านั่ง แล้วก็ ส่วนการเดินทางเนี่ยสามารถ เดินข้าม สะพานพุทธนะครับ ไปฝั่งธนบุรี พอเดินไปแล้วก็พอลงสะพานเลาะซ้ายนะครับ จะมีทางไปใช้ GPS นำก็ได้ครับ ไปไม่ยากแล้ว ส่วน บางคนอาจจะมาจากท่าน้ำ ตรงทรงวัดนะท่าน้ำราชวงศ์นะครับ ข้ามฟากมา ทางเรือข้ามฟากมาแล้วก็เดินมานะครับ ใช้ GPS นำแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่ามาทาง สะพานพุทธ ง่ายกว่าสะดวกกว่าใกล้กว่าครับ อันนี้ยืนยัน มีโอกาสไปเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อือฮึ
เสร็จแล้วกินได้นะมีความสะอาด